น้องยังเป็นคนที่ขี้อายและยังไม่มีความกล้าน้องก็อาจจะขึ้นเวทีเป็นบางเวที แต่ในระหว่างนี้ก็จะมีการพัฒนาน้องไปเรื่อยๆนะคะเพื่อที่อยากจะให้แม่ๆแฟนคลับที่สนับสนุนน้องคู่กับน้องวินเนอร์ได้เห็นพัฒนาการของน้องไปด้วยนะคะ ซึ่งตอนนี้เราก็พยายามที่จะให้น้องฝึกฝนการร้องเพลงหรือว่าการร้องหมอลำมากขึ้นค่ะโอเคเดี๋ยวให้พี่บอยพูดก่อนค่ะ
เบา
แนะนำตัวตำแหน่ง
อย่าเถียงกัน
โอ้ยมันย่ำกินเรานะนะว่าลวกลวกอยู่
ผมชื่อบอยครับ ตำแหน่งขับรถแล้วก็ดูแลบอสดูแลน้องนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะพริวนะคะ ก็อาจจะได้ร่วมงานกับพี่ๆตรงแถวโซนกทมบ้างนะคะ ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ร้องเพลงยังไม่ติดไม่เป็นไรลูกอนุโลมเพราะว่าเราสวยเหมือนกัน
จะใส่เขาว่าเหมือนกันไหมวะ
ฮะ
สี่คนนี่ยืนเรียงกันนี่ตายเหมือนเลย
เอ๊ะ
เห็นไหมความสวยต้องกินขาดเลย
ว่าบ่ได้เด้มันไม่หีล่ะ
ใครอยากดูกีแม่นะคะโอน50 บาท
ต่อไปนะคะเราจะแบ่งกลุ่มนะคะรายการต่อไปเราจะแบ่งกลุ่มเพื่อที่จะทำกิจกรรม แต่ว่าแบ่งกลุ่มเสร็จเราจะให้ทุกคนพักทานอาหารกลางวันก่อนฮะ
ไม่ให้สบายใจ
นับเอานับเอาสามกลุ่ม
ครับ1 2 3 1 2 3
ใช่ค่ะ
บอกแล้วบอกแล้ว
ไปเลย
ยินดีต้อนรับเด็กใหม่ด้วย
พี่แสงทอง
รู้เลยช่วงที่เป็นยับเลยเอาคุณตาครับ
โอ้ยไม่
ไม่ขอหัวมันตา
โอ้ยสองกับสามต้องปอบต้อง
เฮ้ยพึ่งวันนี้กับกล้าขามปะท้ายแล้วเนาะ
อยากอยู่ร่วมกันไม่ได้นับสองสามหนึ่ง
สองครับ
3อยากบอกว่า1 2 3
หนึ่ง
นะครับลองไปกับบ้าน
เท่าไหร่